สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับมื้อนี้พอๆกันกับไอ้เขยห้วยเม็ก channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เขยกับเอาเจ้าลันทุ่งออกมาเฮ็ดภารกิจพี่น้อง ครับ มาปั่นครับ หลังจากที่เขยเม็กมาไถแล้วก็แก้ไขผาไอ้ขี้ไถผาน3พี่น้องแล้วก็เอาผานหามาลง มื้อนี้ก็ได้เลิกมาปั่นครับ ตอนนี้เขยกับพักเนาะครับเนาะเพราะว่า เขยมักมวนหรือว่าหลานเขยแฟนของดีน่า เอาเขามาส่งพี่น้องเอาน้ำมันมาส่งพอดีก็เลย ถือโอกาสพักซะก่อนให้เขยมักมวน รับช่วงต่อเพราะว่าไอ้เขยมาแต่เช้าพี่น้องมาแต่6 โมงแล้วไป2 งานเหลืออยู่นานหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เขยกับที่ท้ายคลิปนี้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ นี่จะเป็นหน้าของดีน่าคิดพี่น้องหน้าของดีน่าคิดนะครับเนาะหรือว่าหลานสาวของเขยเมกนี่นะครับ ที่ตรงนี้ จะปลูกอ้อยพี่น้องยาวลงไปจงสุดปุ่นนะครับต้นตาลยาวข้างหลังปุ่นครับพี่น้อง เคยกับบรรเลงแต่เช้าแล้วพี่น้อง ได้ไป2 งาน เหลืองานสุดท้ายครับ เจ้าลันทุ่งซ่อมเมื่อวานนี่พี่น้องลันทุ่งเมื่อวานนี่ซ่อมเมื่อวานนี่บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เมื่อวานหม้อน้ำแตกพี่น้อง ก็เลยหยุดพักมื้อนึงเคยเอาหม้อน้ำไปซ่อม แล้วก็มาประกอบเองเนาะครับเนาะวันนี้ก็เลยเฝ้า ได้ข่าวว่าฝนสิมาก็เลยมาปั่นโรตารี่พี่น้อง ครับ กำลังให้หลานเขยบรรเลงอยู่พี่น้อง วันนี้เขาหยุดงานครับบ่ได้ไปเดิน สายเน็ตก็เลยมาซอยครับพี่น้องปกติกูมือก็สิบรรเลงเองนะครับ วันนี้ร้านเคยหยุดก็เลยมาซอย ครับเบิ่งปีใหม่ไร่มือพี่น้อง ว่างๆก็มาซอยกัน นี่แหละครับปั่นหน้าพี่น้องครับพี่น้อง การปั่นโรตารี่ปั่นดิน พรวนดินให้เนียนพี่น้อง อันนี้คือหลังปั่น ก้อนปั่นก็ยังเป็นก้อน นี่นะครับก้อนปั่นก็เป็นก้อน โคโลเคเลแบบนี้นะพี่น้อง การปั่นหน้าก็ที่ยากแน่จังน้อยพี่น้องช่วงนี้ ดีที่ว่าดินยังซุ่มอยู่ เพราะว่า หน้าเป็นหน้าเขาผายหน้าเขาวาน รากของต้นเขา ก็ยังเกาะกันเหนียวแน่นอยู่พี่น้อง ถ้าปั้นให้นี่ก็สิง่ายแน่อยู่พี่น้องเพราะว่าให้นี่เขาปั้นดู ก็สิเหลือพื้นที่ซับนี่ละพี่น้องมื้อนี้ นะบ่เกินเที่ยงน่าจะแล้วครับ เสียงนี่สุดยอดดีพี่น้องเสียงลั่นทุ่งดีครับ ท่อซิ่งนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับ ครับพี่น้องคลิปนี้เขยห้วยเม็กกะฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเขยห้วยเม็กเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ